เอา
อ่านให้มันขาดตี
อ่านขาดจะได้พี่
เฮ็ดจังได
จังเนอะ
เอาบ่พาไปหันมานี่เฮ็ดจังไดเหรอ
ให้เราอยู่บ้านเฮาไปมีตั้งแต่เราแตงเขาแตงป่าห่อเขาห่อป่าพับผ้าพับแพร่รีดสูงรีดเสือให้เฮา
เราบ่ไปน้ำสมบ่
ใช่มั้
บ่แล้วอยู่บ้านหน้าที่รับผิดชอบเมียคือหยังผัวคือหยังเขาหูจักไปแต่บ่มันสิอ่อนตอนอ่อนตอนน้ำผัวอ่อนหลอด
โอ้ แม่นบ่หึ
โอ้ย
เมียเด็กหน่อยมันเปลืองอดเปลืองคน
เปลืองจังไดเฮา
บ่ไปเอาเสื้อผ้าหน้าแพร่บ่ทันสมัยมันนุ่งมาเอา ของมีแต่เจ้าของรุ่นล่าสุดจังนุ่ง
นั่นตัวดีผัวเสดนาว่าเมียใส่ของท่านสมัย
เอ้ยของฟรีแต่บอกอีพอมีเงินหลายปานใดเอา นุ่งของท่านสมัยปั๊บนุ่งปั๊บถอดปั๊บถกขาขวางนี้ปั๊บว่องล่องคล่องอยู่มันก็บ่เก็บไปซักเฮาผู้เป็นผัวพี่ไปซักให้ แล้วอยู่เฮือนอยู่ซ่านจักเทื่อบ่เอาบ่อยู่ฮอดเฮือนบ่อยู่ฮอดซ่าน
บ่อยู่มันสิไปใส่
ได้ยินข่าวว่าเขาจัดงานคอนเสิร์ตบ่ได้พ่อว่ออยู่หน้าฟ้าพุ่น
เมียสาวสำหน่อยนี่นะ
พวกเฮานำเอิ้นแล้วเอิ้นอีกเขียน
เอา
หนังสือขึ้นไปประกาศเนี่ยนั่งนั่นนั่งนี่ออกมาหาเนี่ยผัวถ่ายอยู่หันอยู่นี่มันก็บ่สนจิตสนใจเอาหูทวนลมเซย
เจ้าคือบ่ไปเลาะหาเบิ่ง
ก็เจ้าไปให้เงินเขาเขาก็ไปเที่ยวตัว
มันบ่ได้ให้มันลักเอาเงินเสื้อผ้าหน้าแพรเฮาซื้อไม่มันไปลักจำนองจำนำซื้อมาชุดละ1,000
บ่ให้มันเสียเงินใส่ไป
2,000มันไปเอา100 200ก็เอา ไปง่อยอยู่พุ่นละเนาะหน้าฟ้อพุ่นเสียงจี๊ดจี๊ดเลี้ยวไปมันคือเสียงเมียกูแต่ซักเดี๋ยวถอดเสื้อคุ้มหมกนุ่งแต่เสื้อกล้ามแกงวิววิว เบิ่งคักๆละแม่นเมียเจ้าของเฮียไหลน้ำขีดแต่แล่ย่อยแซมแซแซมแซปอบทางมึงเอ้ยเฮาหล่อนหมูบอยู่จังเสีย
นั่นละได้นาว่ามีเมียสาวสำน้อยท่านสมัย
เอ้ยเจ้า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 ข่อยบ่มัก
แล้วข่อยคืนพ่อแล้ว
มีหยังอีก
ขันเวลาเขาไปเที่ยวคอนเสิร์ตโอ้ยไปเห็นกับเขาให้กิน
พอแล้ว
ต้มไข่กินเอง
ต้มไข่กินเองมึงที่นาข่อยกำลังเป็นรูปไข่มึงที่
เออ แม่นอยู่
เดี๋ยว นิ่งน้องข่อยขึ้นออกแล้ว
ฮะ
เอาผู้เดียวมันเป็นอย่างสั่นละ เฮาต้องเอาหลายๆคน
บ้า
อ้าว
โอ้มักไงเพราะเราแต่ผู้เดียวกับผมสิตายต้องเอาหลายคนอยู่
คันผู้หนึ่งบ่อยู่ผู้หนึ่งก็ต้องอยู่เฮาบ่ต้องไปต้มไข่กินเอง เฮามีเมียหลายคนแม่นบ่ล่ะให้คนนี้ หุงข้าว คนนี้นึ่งข้าว คนนี้ตำน้ำพริก คนนี้ต้มยำ คนนี้ซักเสื้อ อีกคนหนึ่งซักกางเกง
หลายคนหลายได้หลายไม่เฮ็ดเฮือนงาม
นานแม่นความข่อยบ่ล่ะ
ข่อยเสียคนไว้ทีเดียวจะมาย่อข่อยเหรอ
ว้าวเหตุผลมันบ่แม่นโอ้
คือ
ถามไผเบิ่งก็เสื้อเอาคืนนี้นอนเฮือนนี่คืนนี้นอนเฮือนนี่เฮือนนี่หน้าบูดเฮาก็ไปเฮือนบ่หน้าบูด เฮือนนี่จมเฮาก็ย้ายไปเฮือนบ่จม
เฮียนได้
อันนี้น้องเอาเป็นร้อยแล้วไอ้ครับว่าซั่นน่ะ
เป็นร้อย
แถวนั้นแม่นเฮือนเมียเฮาหมด
หมู่บ้านจัดสรรเฮาเหมาคนเดียวเลย
เท่านั้นแล้ว
เมาแล้ว
บ่ให้คนอื่นมายุ่งเกี่ยว
บ่
คืนป้ายหน้าบ้านเลยหมู่บ้านเมียน้อย
เออ
แล้วระบอกงานแต่งงานลูกสาวอ่ะ
สั่งหัวมันจะไปถามมางานแล้วก็สั่งหัวมันซ่องเฮาหั่นตีมันของงั้นฆ่ากันอยู่
เอา อัน มาสวยกับเสียวซ่องอยู่ป่ะพี่
มามืดกับไตไฟเอาอย่าถือไว้โดนถือไว้โดนกูถือว่ายืมคิดดอกแล้วเอามา
เฝ้าเพาะน้ำเหล้าซะ
โอ้สามารถสวยว่ามันสิบ่ได้เสียเงิน
สั่นมันบ่แล้ว
เอาสันพ่อนำ
หุ้ยบาทเดียว
อย่าหยอกน้องเอามา
ไม่ได้หยอกอีพ่อพูดตัว
เอามาซ่องไหม
ซ่องสีทิมไม่แห้งเอาละ
ไปสีกิมเฮ็ดจัง
เอาเงิน500ขึ้นนั่นตัว
เอา
ใส่ซ่องแต่ว่า500เสียไปมากินขัวกุจีนี่บ่ไอ้
อย่าบอกแห้งหลายอยากอายฝรั่งเขา
ใส่
ใส่ฝรั่ง
นั่นนี่
อ๋อสวัสดี
พี่ฝรั่งจะไหนมาคือจังว่าบ้านเฮาสัตว์แถววะ
มาอยู่ไทยโดนโอนสัญชาติแล้วพี่
พี่ซ่องสัน
นำกันกับแท็กซี่
บาทเดียวนี่
คนละ50 ตังค์
ฝรั่งขี่ที่
อเมริกันแค่มันดีแล้วได้คนละ50 ตังค์อ่ะคันมีเหรียญ50สิออกคนละสลึงหมดเลยเดี๋ยวนี้
เอาลูกเต้าเราเคยแทนที่สิได้กินลาบงัวขัวไก่ จังใดจังขัวแมงจีนูนขัวกุจี้บ้านคอยบ่เคยกิน
แต่เจ้าสิกินหยังสัน
กินปลาแดก
ห่วย
ฝรั่งคือกินปลาแดก
ห่วยข่อยก็คนบ้านเฮานี่เนาะเพราะไงแต่ว่าก็เป็นฝรั่งของกันยาวแล้วพูดน่ะแล่นหรอบัด
ห่วย
ตัวหนาเกี้ยงหนามื่นตัวเท่านี่ก็ได้
เขากำนันเตี้ยขี่ตัว ข่อยเบิ่งหน้าที่แรกมันบ่แม่นฝรั่งกันยังวะ
แม่นไผล่ะพี่
บักไฟ
ไฟใส่ดูนี่
เอาคนบ้านทอนบ้านนุ่นแหมไปเอาเมียอยู่บ้านโคกองเอาเพื่อเพ่นแหม
พูดล่ะ
ไปจื้อได้เหมือนเจ้าข่อยผูกแขนมัน20 บาท
ห่วยหา
บ่
ตอนขากลับขอมัน50
ปวดเอาหลายก็เก่า
คือดีแต่ไอ้
มันบ่มีค่ารถเลย
ไปเอากำไรดิเดี๋ยวนี้
แต่ปานนั้นก็ยังบ่ใส่ค่ารถก็ขึ้นหลังคาเลยว่า
เท่าตูดรถ
ทำท่าเป็นแอดรถลงมาแล้วก็ฮอด
สมองแน่ๆได้ขี่ไล่นั่นอายคนแน่เจ้าอายให้ถามแน่เกิดมาแต่น้อยเท่าไงในชีวิตนี่เคยอายคักๆจักเทียมีบ่
ยัง ไม่เคยมี
อายอยู่ไสล่ะพี่
พอนอนอยู่หน้าข่อยก็ไล่นกขุม
ไล่นกคุม
นกขุมหน้าข่อยจังได้ไปหลายก็ดอกเรียบมันวะ
เมื่อไรบันได
อุ้ยคันเสียวซิ่งไปห่างเขายามันหล่นซิ่ง
เอายังห่างบัน
ขี่ข้านห่างไหลเขียว
เอายังห่างพี่
ก็เลี้ยวแห่12 ศอกไปห่าง
บุ้ยคือปวดแต่ว่า
ครึ่งแห่12 ศอกออกดีๆแล้วมันจะก็เคาะปุ่มจิกปุ่มหั่งแตกวึ่มพอลูก
โอ้
ซึ่งมันเข่าซ่าเนี่ยก็มือกวดต้อมต้อมยู่เขายู่เขาตุ่มตีนแห่ดีๆบีบหัวมันตายเทออกกองเอเล่อยู่มีตะไคร้หน่อยจะกอง
อุ้ยมือก็
สภาวะนกขุมมันสิลึงมือแท้มือตุ่มเขาตุ่มเขาเนี่ยมา สงสัยมองนี่แล้วเว้ย
เขาตาตีเบ้ยไก่กับนกขุมเจ๊มันต่างกันให้
จัก
อืม
นี่ละคอยอายตาไล่ขาไก่เจ้าของ
โอ้
ตั้งแต่เป็ดมันเห็นข่อยขาไก่น้อยมันก็ย่านข่อยขามันคือกันเนี่ย
อืม
ทั้งท่วงทั้งแลนหนีไหม
แล่นนี่ท่วงนี่เลย
ปาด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 ลอดหัวไปเลย
โอ้สู้แม่ไก่เลยฮั่น
แม่ไก่ด่าข่อยจักเสียงขึ้นเสียงลงหรอ
ว่างได้ล่ะ
บักบักบักฮา
ห่วย
บัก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 ฮา ไก่ง่วงหัวขวนข่อยว่าจันทั้งหัวทั้งฟ้อนอ้วกอ้วกตึง อ้วกอ้วกตึง
โอ้ทั้งตีกลองน้ำ
มีเป็ดเทพตัวมันเลยโตนข่อยเฝ้าแล่นไปบอกงู
บอกว่าจังไหน
โอ้มันว่าอย่าปากอย่าปากว่าซั่น
แล่นก็แล่นซาซาซะเดี๋ยวอ้วยอ้วยไป แกเขียดอยู่ในน้ำมันยังขี้เดียดข่อยเด้อ
ขี้เดียดจังไหนไอ้
มันหักใส่ข่อยไหม
หักจังไหน
แอะแอะ
ห่วย
โอ้เกลียดจะหน้า
ซุ่มนึงกัดแขวซะข่อยพวดพวดอยู่หันยังน้ำ
โอ้ยเศร้าเนี่ยเถ่าพี่บ้า เขาก็ห้องไปตามสัตว์สาว่าสิ่งเขาเจ้าเด้อเป็นบ้าอะไรอุปท่านทั่วทิพย์ทั่วแดน
เอา
เจ้าน่ะขาไก่น้อยหลายขึ้นมากซื่อๆดอก
มันปกติมันห้องธรรมดากับห้อง
ธรรมดามันห้องจังสั้น
ห้อง
โอ้ยไอ้
ฮะ
งะขาจะก่อนจังหวีเออ
พี่
กะล่าหวีผมจริงๆเขาบอกเจ้าเห็นยังมาเนี่ย
เอา
ผู้ใหญ่บ้านแท็กซี่มันบอกงะขา
โอ้ยงะขาหวีพูน โอ้ยเท่าสายปลาเอ้ยสะพอเราหยาดเมียแล้วมาอ่อนหมองจังสี่แม่
โง่บ่ละเอียดไว้ว่างะยังกับ บอกงะขาของขา
ฮะ อย่าไปกัดของเขามันสิแตก
แน่ มันบ่แม่นทาง
มันเที่ยทางหนึ่งออกอ่ะ
คน
เออ เฮ้ยตัวตาเปลี่ยน
ไล่ตายข้างใน
สั่ง
วีเทียงแขว
บูล่ะ
งับได้บ่หูจักไม่ป้าดพี่ เจ้านี่ล่ะจะเหลียวบังพื้น ไปช่วงเจ้าเดี๋ยวเนี่ย
ว่ากูว่ามึงทวงหุ่นเด้อ
บ่
มึงกูแยกกันเหมือนกันเนาะ
เบิ่งน้ำเลยเนาะ
หัวแต่เห็นคักเดี๋ยวนี้ละไอ้
จะกินเห็นยังอยู่
ปาดโธ่ผมทั้งหน้าผากแม่คือ หนาจังปังเถอะปะ จากหน้าผากหอดงอนเห็นมัด
บอกบ่ปองใส
จังสันล่ะผู้ใหญ่บ้านเขาก็บอกปิดๆบางๆไอ้เอ้ยจะไปซ่าเขาต่ออุ้ยไอ้เจ้าไปนอนอยู่จังไหนจังไงงัวเหยียบหัวเจ้าคักแท้
เอา
ลักษณะที่ไอ้เจ้าบ่หูเมื่อนี่เหยียบตีนเดี๋ยวโดดหนีมันตื่นอ่ะ
โอ้ยข่อยบ่หยาบบ่มึนปานนั้นเด้อ
โอ้ยนี่ก็ได้ ทั้งเหยียบทั้งโดดหนี
งัวเหยียบก็สิบ่อุยบ่อืออยู่เนาะ
เออ หาว่าไอ้ให้ใส่ทุทิพทั่วแดน
เห็นห้อยงัวติดหัวบ่ซั่นนั่น
เอาห้อยไปจัง
หาฝรั่งเขาเห็นเขาสิถ่วงวางได้นี่
โอ้คนหัวล้าน
นั่น
เออตรงๆจังเสียมันจังบ่เปียงตลับเม็ดวัด
เรามักตรง
มองมันแล้วรถ
บ่เปียงน้ำมัน
คนหัวล้านล้านมั่งล้านมี
เออ
ล้านเศรษฐี
แมน
ล้านขี่ที
อ้าวลงไทยคือวางซั่นวะ
ตัวเอาลูกเคยขันบ่ขาง่วงกับแกงปลาซุปพี่น้องกินกับไข่เว้ย
โหหายากเสียได้น้อง
แมน
มันมาสิอึดสิอยากพี่น้ำตลาดขันคนบ่ขี้เหนียวอ่ะ
พอไปตั้งแต่เด็กๆคนนี้ล่ะ
ไปแต่เด็กเท่าไรแห่งใดถึก
ได้ถือเขาว่าเป็นตะแกรงปลาซุ่มเนี่ย
ส้มไหน
ปลาตองกัว
นั่น เบิ่งที่ล่ะเสียวปลาตังโกมาแกงซุปพี่น้องกินน่ะ
เจ้าจะไปเว้าใส่อีกจักเถียเด้อไอ้
เปียง
มันบ่แม่นป่า
เพิ่นไก่ตองโกติ
ป่าน่ะมันมีเลือด
โอ้ยเถ่าปอบเอ้ยปูปลาหน้าน้ำมันสิอึดติคือบ่ไปหาน้องหานุ่งในบ่ว่าแต่ปลามีฮอดกุ้งเคยกินบ่กุ้งเต้น
นั่น
เคยกิน
อยู่ไส
ไปกินกุ้งเต้นอยู่หาดคูเดือเขาว่าขั้นอยากเสียบอย่าไปสั่งป่าเผาอย่าไปสั่งแนวอื่น สั่งกุ้งเต้นหรอเขาบอก
มีบ่ให้นี่
อยู่หาดคู่เรือ
มีแล้วอยู่หาดคูเดือจังหวัดอุบล
มีอีหลีบ่ไอ้
กุ้งสดๆเขาปรุงมาให้เลย
กุ้งเต้นเนี่ย
เอาจานงุ้มใส่ตัวไปจานงุ้มมาว่างใส่ผ้าขาวเปิดจานออกเต้นสมซื่อบ่เหลือในถ้วยจักโต
เต้นออกมาจากถ้วยน่ะ
เอ็มผ้าขาวยุดออกสาดก็มีตายเลยแล้วกูจักสิกินตัวไหนก่อน
ปาด เอ็ดจังได๋กินได้บ่นี่
โอ้ยพักกระโดนน้ำก็ต้มกันโอ้ย
ตุ่มใส่มือที่ไอ้มาเนี่ย
บ่ส่วนน้องไปนำเลยเนาะฮะ
ตัวไหนมันไปไกลเนี่ยก็ยื้อจับตัวนั้นไว้ก่อน
ว่าล่ะ
ยื้อจับสองสามตัวหนวดมันจุ่มกันดีๆกำลังเสียวคอปากมันถีบกันเขาครัวเขาตาเขาเหี่ยวแตกม้วนต้องน้ำอะไรกินเลย
ไม่ได้ โอ้กินยากให้
โอ้ยมันกินยากอ้ายกุ้งเต้น
เออ
ไปบ้านน้องน้องสิพากินปลาเต้นเลย
โอ้มันยังอีก
โอ้ย
ห้องหรือห้องเรื่องอะไรก็ได้
เป็นจะสั่งแต่คนเนี่ย
เฮ้ย
ยังก็โห่โห่อยู่
โอ้หน้าโอ้หลัง
โอ้ยกูจะไปเห็นตอนมันอยู่กับลูกกับเมียเด็กกลางค่ำกลางคืนมันอยู่จังไหนเนาะ
เป็นจังไดพี่
เศร้าไปถือหมอนก็ที่โห เศร้าไปถือผ้าห่มม่วงก็ที่โห
เออ
เฮือนใกล้ๆเขาก็ที่หูเหมือนตัว
หูยัง
หาแล้วเฮือนหลังนั้นทอดเทียนแล้ว
ฮ่ามาเตี้ยนอยู่เฮียนเจ้าของ
ทอดเทียนพี่บ้าบ่เทิงเฮียน
เทียนเหลี่ยมบาท
วนคนถึงใจบนหัว หัวแต่หัวหัวหัวปอกเอ้ย
มันมาแม่นเลี้ยงอื่นนี่อ้ายที่ข่อยโห่แห้งๆนั่นเอาฝ่ายแล้วสิพาไปกินปลาเต้นมันสิบ่กินยากตี
โอ้ยมันกินบ่ยากเด้จอย
โอ้อาปากกว้างๆ
บ่เฮาเตรียมบักพริกข้าวคั่วหัวหอมเครื่องลาบเครื่องก้อยเฮานี่แล้วล่ะไปฮอดฟังสาเฮาเทบึ้มลงโลด
บุงในสาเลยอุ้ยปลากะสิเต้นไหมเฮากินมานี่
มันสิเต้นขึ้นมาอีพอกินอยู่ตัว
เฮ็ดจังไดล่ะ
เฮานี่แล้วล่ะเต้นลงไปง้มกินโลด
โอ้ พาลูกพาเมียงไปเด้อ
แล้ว
โยนลูกมึงเด้อลงก่อนเด้อ อ๋อมึงที่เอิ้นกูไปเอียบต้น
เบียบนอนลูกเจ้าของ
กระสั่นเอาปลาซิวขึ้นมาก้อยก็ได้ไอ้
บอกว่ามันใจกูบ่เป็นตะไปน้ำหัวดอก
บ่มั่นใจเลย
มันเกี่ยวปลามัดมาก้อยให้ทุกกิน
โอ้ยปลามัดมันก็ตัวดำๆไล่ๆดอกเนาะปลาซิวนี่มันมีหลายประเภทไอ้จอย
ประเภทได้แน่ไฟ
มันมีปลาซิวอ้าว
ปลาซิวอ้าว
ปลาซิวหน้า
ปลาซิวหน้า
ปลาซิวหางแดง
ปลาซิวหางแดง
ปลาซิวหัวงอก
ปลาซิวหัวงอกเฮ้ย
ปลา
ไม่ยังไง
เอา มักซุ่มไหน
มักซุ่มจังกำปั้นนี่มีบ่ครับมีบ่ครับ
นี่เขาไล่ว่าตันฮอดอันนั้นปลาเป้าซะ
เออปล่อยบ่เป็น
มันบ่แม่นแนวไฟเลยเนาะ
เฮ็ดปลาแดกอันนั้น
โอ้ยอ้ายมันเว้าใส่ข่อย
ฮะ
ปลาซิวหัวงอกมันว่ามันมีบ่ปลาซิวหัวงอกอ่ะ
โอ้ใส่เขาติ
บ่ได้เว้าใส่เด้มันมีอีหลีอยู่สาข่อยซบลบอยู่ยามมื้อเช้าน่ะ
คือมันหลายแม่นมันหลาย
มีอยู่พี่หัวขาวหลักเขาว่า
ใช่บ่
มันไอ้จอยมันมีปลาซิวอ้าวปลาซิวหน้าปลาซิวหางแดงปลาซิวหัวงอกปลาซิวตาตีบ
มวนน้องว่ามวน
ไม่เจ้าบ่เข้าใจได้เด้อ
จะให้กูเอานี่ใส่เกามาใส่เด้อไฟกูว่าท่านลืมทักเลย
จับไปจับไปจับไป ไม่เอาไฟ มันมีอยู่บ่ปลาซิวตาตีบ
มีมันตัวน้อยตาน้อยเลยเอิ้นปลาซิวตาตีบซะเด้อเด้อ
เป็นมันที่มีหอดปลาซิวหัวเลินหมดเลยกว่า
เอ๊ะปลาซิวหัวเหลินมันกินเบ็ดบ่
เอ๊ะตัวใหญ่บ่อ้ายปลาซิวหัวเลิน
ไงก็ปลาบักแปบ
ทอกำปั้นบ่
ว้ามันคนละอย่าง
มันบ่มีดอกปลาซิวหัวเหลิน
มันติดด่างมากเมื่อเช้านี้
ที่กับบ่มี
ข่อยยู่ออกลูกข่อยท่วงก่อนเลยเพราะปลาซิวตัวนี้คือหัวเหลือนว่ะ
เห็นด้วยเห็นด้วย
เห็นด้วยเห็นด้วยเขาขังกันดีแท้เนาะ ห้าหนาจะอยู่เด้อเสนอดึงออกมันเกาะข้างลงมาเอิ้นปลาซิวข้างเงา
โอ้ยนี่นะบ่มีดอกปลาซิวห้างเงาน่ะ เราบอกใส่คนเท่าห้านี่แม่
มีผู้เว้าใส่แล้วมาเว้าใส่โต
ตั้งไงเว้ย
ป่ะไอ้จอยไปกินก้อยปลาซิวใส่หมดแดงผงโคยุยแซ่บ
อย่ามาส่วนหลาเว้าเลี้ยงก้อยปลาซิวอ้ายจะมันเค็ดแม่นหลา
ไว้ของแซ่บเนี่ยพี่
เอาจอยกินก้อยปลาซิวปวดท้องกิ้วกิ้วแทบสิขาดใจตายแล่นเข้าห้องน้ำบ่ทัน ลมมันดันท้องมันผ่า นั่งทางมันข้างคอกควายหมาดำหมาลายญาติกันแซวแซว อายเดอายพวกผู้คน ของเส้นคนก็บ่มีจักแนว เลยตัดสินใจมัวมัวนั่งท่า เคียงหัวโยกย้ายใส่ กว่ามันสีหลอนสีแล้ว จากเป็นแป้วเจ็บแอวคอยนำ คอยเข็ดแล้วคอยปลาซิวเป็นให้กว่านิ้วคอยสิจือสิจำ เฮ็ดให้คอยอายคนแถมยังแสบก้นให้คนเขาคำพอแล้วปลาซิวเก่ากำสิจดสิจำไปชั่วชีวา เอาจอยเข็ดก้อยปลาซิวปวดท้องกิ้วกิ้วขอลาขอลา บ่เอาอีกแล้วล่ะเด้อท้องค่อยเฟ้อเลนพึ่งหมอยา ขอเตือนพี่น้องประชาเรื่องปูเรื่องปลาจงบอกกินก้อยกิน
ทางที่ดีอย่าพากันไปหากินก้อยปูก้อยปลามันเป็นพยาธิใบไม้ตับทำให้อายุสั้น
อืม นั่น
เออ
มารณรงค์ซอยกัน
แม่นไอ้แม่น
เออแม่น
ขอยว่าน้ำพวกเจ้าซื้อๆดอกเลี้ยงลาบเลี้ยงก้อยมุกข่อยก็บ่กินแต่เราก็บ่กินแต่ยาข่อยก็บ่สูบก็ว่าสั่นกับสุขภาพบ่แข็งแรง
โอ้เจ้ากินแต่สุกๆบ่อ้าย
เฮ้ยตั้งแต่ตำหุ่งตำแล้วแล้วข่อยมาหมกตะกอนจังกินได้เลย หัวขวนนี่คันเว้าสู่ฟัง
บกกับมักงู
มันมาแม่นหัวขวนเพิ่นอนามัยหลายเป็นโรงพยาบาลยางเป็นเลย
พ่อเฒ่าข่อยแล้วบอกข่อยเสื้อผู้เฒ่า
บอก
ผู้เฒ่าเพิ่นบอกเพิ่นสอนจะไปหากินดิบกินได้เด้อลูกเอ้ยอายุมันปันยืนตัวเพิ่นว่า
เออ
พ่อเฒ่าเจ้าบอกเอาพ่อเฒ่าเจ้ามาดีแท้พี่
ดีดีล่ะ
บัดพ่อเฒ่าข่อยไม่เป็นตาตีปากดีแท้
ไว้ กูจะไปเว้าจังซั่นบาปเด้อบาปเด้อหมอนี่บาปเด้อเว้า
ไม่หยัง โอ้ยให้มันขี้เกียจสูบยามาพุ่นบาปมัน
ไป
ย้อนเจ้าตะเฒ่าตาถั่ว
เนี่ย
ยั่วให้น้องให้นุ่งไปเป็นลูกเขยพ่อเฒ่าสู้
อืม
ลูกสาวลาหน้าหลายตัวน้องหน้าเดียวเดียวกับหน้าพี่ไปเป็นหมู่อ้ายแน่พุ่นว่า
ก็หน้าหลายอีหลีตัวล่ะ
มันหลายอยู่หน้าลูกสาวก็ดี
อืม
พ่อเฒ่านั่นที่นั่น
ยัง
ตื่นเช้ามาหนาอยู่คือหนาหมูนี่แม่
เอาบ่แม่นเราเจ็บท้องเด้อ
มันจะเจ็บตายมันซุมื้อแท้เดี๋ยวนี้
เอา
จมเศร้าจมแรงเฮ็ดปานไหนก็ว่าเฮาบ่เฮ็ดตื่นสวยก็ว่าเฮาตื่นเช้าได้หาแนวจมอ่ะ
ว่า ตัวตื่นเด็กปานใดสั่น
4 โมงเช้าพู้นแล้ว
ปาดที่โท
เป็นลูกเขยคนคือบ่ลูกแต่เด็ก
มันบ่หูเมื่อไม่เอา
บ่หูเมื่อคือบ่ซื้อในกาปลุกมาตั้งปลุกแน่
เขาซื้อมาให้ตัวละ
ตั้งอยู่บ่ล่ะ
ตั้ง
ปลุกอยู่บ่ล่ะ
บุก
ปลุกแล้วลุกอยู่บ่ล่ะ
ลุก
ลุกไปหน้าบ่
ไอ้ลูกปิดไว้นอนต่ออีกตัว บ่เหยียบเปๆตีลงล่างอะบุญหัวแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
มึงว่าเป็นแต่สร้างแต่ปอบมึงเอ้ย
เป็นหยัง
มันอายฮอดผู้เฮาเอามาฝากคนนี้เนาะ
ก็พูดแล้ว
เป็นเคยคนแทนที่ติตื่นเด็กลูกเศร้านอนแข่งกับพ่อเฒ่าคนนี่แหม่ซ้ำมันน้ำไปจาตีปากที่เขามันเป็นบาป
ไอ้ มันเป็นหยัง โอ้ยมันบ่บาปบ่เป็นพ่อข่อยอ่ะ
ไว้ พ่อเมียก็คือพ่อเฮาต้องให้เกียรติเคารพเพิ่น
อืม
เพิ่นเป็นผู้เฒ่าทำคุณมาก่อนเลี้ยงลูกหลานได้ใหญ่ย้อนเสมอหน้าพำตา
แม่น
คันเพิ่นเลี้ยงเฮาใหญ่แล้วเฮาต้องเลี้ยงเพิ่นแทนคุณอุดหนุนการงานเปลี่ยนมือแทนท่าน
แมน
ดำรงไว้วงตระกูลพ่อแม่ประพฤติดีที่แท้คงสิได้สืบมูลนั่นตัวเพิ่นว่า
ถูกต้อง
สิบ่ค่อยแต่หน้ามูลนำเขาเจ้า บ่ตื่นดึกลูกเช้าไผเขาสิปั่นให้
อืม
หาเฮ็ดตัวตีบตัวเด่นทำความดีไปโลดตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้อย่าไปถือสมถือสาผู้เฒ่าฟังแต่ว่าผู้เฒ่าใจเบาเครียดง่าย
เออ
ใจดีเท่าบักไฟใจให้เท่าบักตูม
แมนแล้วไอ้
คันเฮาเว้าถือคอขอกินบ่ทีดอกเสียเฮานี่
แม่นบ่
เออ
แต่เท่านี้ก็เป็นแต่สร้างอีหลีแล้ววะ
นั่น ว่ามันข่อยเว้าโพดให้เดี๋ยวนี้
มาคือว่าจังสันไอ้
ว่าจ้อยๆห่อเขาแปรๆ
เออ
แม่นลูกเคยเฮ็ดสิตายเขาว่าโทรลูกไส้นอนเบิง
โอ
เออ
เห็น้เงินหน้าดำเห็นคำหน้าเศร้าเห็นเขาอยากได้หลายปีกายพิษกันกับข่อยแม่
พี่ เป็นหยังล่ะไอ้
ลักน้ำหน้าข่อยเว้ย
เจ้าคือหู
ยืนคุยกันอยู่บัดสิย่างนี้จะได้ดำออกจกทางกันแท้ข่อย เมียงละพ่อใหญ่กูจิลักน้ำหน้ามึงละวะนี่โอ้ตรงๆเลยเลยนี่ ข่อยก็จะอายแล้วว่าสันตายอาศัยไฟเพิ่งหมดได้ตัวพ่อใหญ่นี่วะ
อืม
เฮ็ดแบบนี้มันบ่พอใจเว้ยความเห็นเหน็บติงกันโพดวะ
เออ
น้ำหอดเถียงหมดแล้วล่ะ
พุ่นแล้ว
เออ
คุยกันกับพ่อใหญ่นี่มารู้เรื่องกันนะเลี้ยวขึ้นเทิงเถียงบังลั่นข่อยวันเสียไปเท่าห้านี่ลักบังลั่นข่อยไปเต็มเถียงหน้าเราอยู่เนี่ย
เอ้าเจ้าคือจื้อได้ว่าของเจ้าของเดี๋ยวนี้
ข่อยเขียนซื้อข่อยไว้ตัวเอาตะปูขีดอักษรย่อนอหนูตัวเดียวก็หมายถึงซื้อข่อย
เขียนอะไร
โอ้ยแจ๋วเลย
ด่าข่อย
ด้างใด
ว่าข่อยเป็นเถียงเจ้าเอาของ
อือ
เป็นลูกเขยคนมึงอย่ามาเถียงเจ้าเอาของเด้อว่าซั่นว่าคันว่าบังลั่นมึงมันสามารถสิมาอยู่เถียงหน้ากูพะนะ
เออ อืม
เอามันบ่แม่นเถียงได้ไงก็นี่เด้ซื้อหลานน้อนองนี่เด้เขาว่าซั่น
เออ
บ้าปกติมีแต่น้อนองหรือน้อสู้ก็สิบ่มีตัวนี่
โอ้ยอย่าสมีนอสู้ต่อภาษาบ้านใดเนี่ยเฮ้ย
จนข่อยอยากอายเอาบังลั่นเจ้าของขึ้นแม่
เออ
เออลั่นเอ้ยอยู่กับสู้ซะไปว่า ไปเฮ็ดเอาไม้ก็ได้ดอกกอไผ่บืดบ่อยากก็ว่าซั่นดอก
เออ
เว้าน้ำบังลั่นปัดเว้าน้ำข้นบัด
เอาวังสิลงเฮ็ดนานแหม่
เป็น
เป็นหยัง
มีการเลี้ยงแต่แหกมันบ่
ยังอีกไง เออ
กะยานแต่ข่อยไปเลี้ยงก่อนเพราะว่าหน้าแดนเดียวกันเพิ่นไปตั้งแต่ดึกๆพุ่นได้เสียมไปปั๊บซักไว้กันแท้ผ้าหวานผ้าข้าวเดียวเด้ใส่ซึ่งผ้ามามันไขว่างใส่ไปตองมัน
เออ เออ เออเออ
เอิ้นแม่ตอนนี้เจ้าที่ผู้ฐานเจ้าให้เจ้าหน้าปีนี้ขอเลี้ยงขอเกียร์ก่อนก่อนสิลงเฮ็ดให้หน้า
เออ
ขอให้ฟ้าฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลตกไก่ตกแห้งตกแต่หน้าผู้ขาผู้อื่นใหญ่หัวมันเฮ็ดจังซี่ก็เว้า
เอา
ดามเสียมซักบ่เห็นงวยฟาดกะงอนเปาะก็ตันตกทั่วกันละมันจังได้เฮ็ดนำกันเนาะ
เอ้ามันคือว่าจังซั่น
เพิ่นวันแต่แหกโขกกะงอนเพิ่นตีคนปากบ่ขอบ
เออแมนแมนแมน
ขึ้นบางทีแล้วเอาง้อไปล่ามไว้ใต้ห่มบกก็ย่างไปจมให้เทวดา
เป็นบ้าตีนี่
ว่าเทวดาบ่สร้าง
บ่สร้างจังไหน
บุกต้นบกต้นใหญ่โพดหมากทอโป้มือมันบ่เกิงกันมันบักต้นเขี้ยซ้ำนี่ก้อยหมากซ้ำคุบเขานี่บ่นะ
เออ
ขี้ไล่ปานนั้นมาเลี้ยงงัวบักสู้ที่เป็นดอกเทวดาพะนะ
ว้า
ไปเถียงเป็นเทวดา
นอ
บักบกก็ล่นใส่กะงอนเปาะเอาซะเออท่านเทวดาสร้างอยู่ดอกเฮ็ดถึกแล้วล่ะท่านคะแนนบักบกหน่วยใหญ่สมักต้นบักสู้ตายย้อนหน่วยนี่คักๆ